เก็บความทรงจำไว้ใน YouTube สวัสดีครับผมวันนี้นะครับจะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับมาเที่ยวชมวัดในกรุงเทพมหานครนะครับทุกคน วัดแต่ละที่นะครับอยากจะบอกว่าเป็นวัดที่เก่าแก่โบราณมากๆเลยนะครับผม แล้วก็มีสถาปัตยกรรมต่างๆที่เก่าแก่จริงๆนะครับบางวัดเนี่ยนะครับก็คือตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งเลยนะครับผม นี่นะครับเรามาเที่ยวชมวัดนะครับเราก็ต้องมาไหว้องค์พระประธานประจำวัดนะครับผม ซึ่งองค์พระประธานที่วัดเนี่ยก็คือสวยงามมากๆเลยนะครับสวยงามจริงๆนะครับผม และต่อมานะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับมาเที่ยวชมอีกวัดหนึ่งวัดนี้นะครับก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่สวยงามมากๆซึ่งตัวผมเองก็มาเป็นครั้งแรกนะครับอยากจะบอกว่า งดงามจริงๆนะครับแล้วก็พระประธานของที่นี่ ขึ้นชื่อจริงๆนะครับว่าเป็นพระประธานที่สวยงามอีกองค์หนึ่งเลยนะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นรูปปั้นแบบ ที่อยู่หน้าพระอุโบสถนะครับผม นี่นะครับผมก็ถ่ายแพลนให้กับทุกคนได้ชมนะครับว่ามันมีความงดงามขนาดไหนนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแบบสั้นๆนะครับเผื่อ คนที่เข้ามาชมนะครับอยากมาเที่ยวไหว้พระมาชมอะไรมาขอพรเนาะก็แนะนำเลยนะครับผม บริเวณโดยรวมก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมสวยงามมากๆที่เราเห็นตั้งๆอยู่เนี่ยก็คือของโบราณตั้งแต่ไม่รู้กี่ร้อยปีนะครับผมนี่ ซึ่งสวยจริงๆแล้วก็งดงามจริงๆนะครับ มาเที่ยวมาชมกันได้นะครับวัดในประเทศไทยก็คืออย่างที่อย่างที่บอกนะครับว่า มีแต่วัดเก่าแก่โบราณมีแต่วัดที่ อลังการแล้วก็สวยงามมากๆอันนี้ก็พามาไหว้พระนอนนะครับผมนี่
ตอนเย็นก็ได้
เป็นพระนอนที่สวยงามมากๆเลยนะครับเป็นองค์เล็ก
เพราะมื้ออื่นมันบ่ได้มีหยังแหม
ก็ไม่เล็กมากนะครับก็ใหญ่แล้วก็สวยงามมากๆเลยนะครับทุกคน วันนี้ก็มาไหว้ขอพรองค์พระนอนนะครับ จำชื่อวัดไม่ได้นะครับว่าวัดอะไรนะครับทุกคน แต่อยากจะบอกว่าคือสวยงามมากๆงดงามมากๆแล้วก็โบราณมากๆเลยนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเผื่อใครอยากมาเที่ยวก็ตามมาชมได้เลยนะครับวัดราชโอรสนะ